สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ และในหัวข้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ พฤติกรรมการบริโภคอาหารของคนไทย ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าในปัจจุบันการบริโภคอาหารของคนไทยนั้น นิยมบริโภคอาหารประเภทสำเร็จรูปมากขึ้น ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปตามวิถีชีวิตและความเร่งรีบในสังคม ทำให้ในช่วงปี สองห้าหกหก ที่ผ่านมา มีการเปิดร้านสะดวกซื้อมากขึ้นถึง แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าในช่วง สองห้าหกหนึ่ง ถึง สองห้าหกห้า ถึง สอง เท่าตัว การบริโภคอาหารตามร้านสะดวกซื้อหรือสหกรณ์โรงเรียนนั้น มีข้อจำกัดอยู่หนึ่งอย่าง คือมีความหลากหลายของสินค้ามาก ทำให้ความนิยมของสินค้าแต่ละรายการนั้นมีต่างกัน ทำให้สินค้าที่ได้รับความนิยมน้อยต้องเหลือทิ้ง เพราะสินค้าหมดอายุลง และทำให้เป็นปัญหาขยะเหลือทิ้ง หรือ Food Waste แต่ไม่ต้องห่วงไป เพราะว่าวันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาชมงานวิจัยที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาอาหารเหลือทิ้ง หรือ Food Waste มารับชมกันว่าพวกเขาเหล่านี้จะแก้ปัญหานี้กันอย่างไร
สวัสดีครับ ผมนายรณกิจ ปรีสร หรือเรียกอีกนามว่า ร้อยตรีชาตรี ชายชาติชาย และผมเป็นเจ้าของงานวิจัยนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสรันพรเมฆวิริยะ หรือที่เรียกกันว่าคริสติน่าหวัง ดิฉันรู้ทุกข่าวสารของประเทศไทย ดิฉันรับหน้าที่รวบรวมข้อมูลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพทริเซีย ภารักษ์ หรือเรียกกันในนามว่า ดอกเตอร์จุ๊บแจงแยงหอย ดิฉันรับหน้าที่ในการดำเนินการวิจัยนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณนิชา วังตพันธ์ หรือที่เรียกกันในนามว่า นายแพทย์ป่องนาเลส รับหน้าที่ในการวิเคราะห์ข้อมูลผลการวิจัยครั้งนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงขวัญข้าวสงวนศักดิ์ หรือเรียกกันในนามว่าโอลิเวียคันโปะหนูเป็นเลขานุการของนายแพทย์ป๋องนาเรศค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักข่าวคริสติน่าหวัง รายงานข่าวมาจากพื้นภาคมหาสมุทรแปซิฟิก ตอนนี้นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีรายงานวิจัยหนึ่งที่กำลังโด่งดังในสื่อโซเชียล เป็นรายงานเกี่ยวกับพฤติกรรมการบริโภคสหกรณ์ของนักเรียนโรงเรียนธัญรัตน์ค่ะ โดยเราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับรายงานนี้กันนะคะ โดยงานนี้รายงานนี้แบ่งเป็น สี่ ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง คือแนวคิดเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภค ส่วนที่ สอง คือแนวคิดเกี่ยวกับกระบวนการตัดสินใจ ส่วนที่ สาม คือปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้า ส่วนที่ สี่ นะคะ คือเอกสารอ้างอิงค่ะ โดยงานวิจัยนี้นะคะ ได้เอกสารอ้างอิงมาจากเอกสารของคุณศิริลักษณ์คำพึ่ง ซึ่งทำการวิจัยเกี่ยวกับพฤติกรรมการเลือกซื้อโยเกิร์ตในเขตกรุงเทพมหานคร โดยผลสรุปนะคะคือผู้ที่ชอบกินโยเกิร์ตส่วนมากจะเป็นเพศหญิง อายุ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า ปี ทำงานเอกชน โยเกิร์ตที่กินส่วนมากจะเป็นโยเกิร์ตยี่ห้อโยเกิร์ตแลนด์ ชอบรสชาติธรรมชาติ และส่วนมากรายจ่ายต่อมื้อจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล โทรมามีอะไรเพิ่งทำงานเสร็จ
สั่งของอะไรมาเนี่ย ทำไมมันเหลือค้างเยอะขนาดนี้อะ
ฉันจะไปเดาใจได้ไงว่าลูกค้าจะกินอะไรบ้าง
ก็ทำงานโง่อย่างนี้ไง ถึงได้เป็นแค่นักข่าวในรูหนู ถ้ายังทำพลาดอีก แกจินตนาการไม่ออกแน่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแก
เราศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ
ครับผมถ้าเราศรัทธาแน่วแน่ต่อสิ่งใดที่เราจะทำนะครับ
นี่
ก็จงทำด้วยความตั้งใจ
อืม
รับรองว่าสำเร็จได้ผลในที่สุดนะครับ แต่ถ้าเราสิ้นต่อสิ่งที่เราศรัทธา มันก็คงจะเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ครับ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 
ในส่วนต่อมานะคะ เป็นการดำเนินการวิจัยมี แปด หัวข้อด้วยกัน หนึ่ง รูปแบบการวิจัยที่กำลังจะเผยแพร่ออกไป จะทำในรูปแบบเชิงปริมาณ สอง พื้นที่และองค์กรในการศึกษาวิจัย คือภายในโรงเรียนธัญรัตน์ สาม ประชากรกลุ่มตัวอย่าง คือนักเรียนโรงเรียนธัญรัตน์มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รวมทั้งสิ้น สามร้อย คน สี่ เราได้ทำการวิจัยโดยใช้แบบสอบถาม ห้า เก็บรวบรวมข้อมูลจากนักเรียนโรงเรียนธัญรัตน์ หก นำมาวิเคราะห์โดยเน้นการศึกษาเชิงปริมาณ เจ็ด การหาค่าร้อยละและค่าเฉลี่ย สังเคราะห์ข้อมูลจากแบบสอบถาม และสุดท้าย แปด คือการนำเสนอต่อท่านร้อยตรีชายชาติชายค่ะ
เรียกประชุมมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็แค่จะถามว่า งานวิจัยอะใช้ได้หรือยัง ตอนนี้สหกรณ์เราจะเจ๊งแล้วนะ
ก็หาทางอยู่นี่ไง นอนหน่อยไม่ได้เหรอ เก่งมากก็มาทำเองสิ
ฉันให้เวลาภายในเย็นนี้ ถ้ายังไม่ได้ มึงตาย
ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม ผู้ชายจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน ร้อยละ สี่สิบแปดจุดสองศูนย์ ระดับชั้นที่มากที่สุดคือ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน ห้าสิบหก คน ร้อยละ สิบแปดจุดสามหก น้อยที่สุดคือมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน สี่สิบเอ็ด คน ร้อยละ สิบสามจุดสี่สี่ รายได้ที่ได้รับต่อวันมากที่สุดคือ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาท จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน ร้อยละ ห้าสิบจุดแปดสอง น้อยที่สุดคือมากกว่า ห้าร้อย บาท จำนวน เก้า คน ร้อยละ สองจุดเก้าห้า ประเภทอาหารที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ร้อยละ สามสิบหกจุดสามเก้า อาหารที่ได้รับความนิยมน้อยที่สุดคือ ขนมขนมปัง จำนวน สามสิบสาม คน ร้อยละ สิบจุดแปดสอง อาหารประเภทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มากที่สุดคือมาม่า จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ร้อยละ สามสิบเก้าจุดสามสี่ น้อยที่สุดคือไวไวและยำยำ จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ร้อยละ หกจุดแปดเก้า อาหารประเภทอาหารพร้อมทานคือ มากที่สุดคือข้าวปั้น จำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน ร้อยละ สามสิบสี่จุดสิบ น้อยที่สุดคือชิคแอนด์โรล จำนวน สามสิบหก คน ร้อยละ สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ อาหารประเภทขนมขบเคี้ยวมากที่สุดคือเล จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน ร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ น้อยที่สุดคือโปเต้ จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ร้อยละ หกจุดแปดเก้า อาหารประเภทขนมหวานมากที่สุดคือช็อกโกแลต จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหกสี่ น้อยที่สุดคือเครปเย็น จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ร้อยละ แปดจุดแปดห้า อาหารประเภทขนมปังมากที่สุดคือ ขนมปังพิซซ่า จำนวน เก้าสิบสี่ คน ร้อยละ สามสิบจุดแปดสอง น้อยที่สุดคือขนมปังไส้ถั่วแดง จำนวน สิบหก คน ร้อยละ ห้าจุดสองห้า อาหารประเภทไอศกรีม มากที่สุดคือแบบโคน จำนวน เก้าสิบสอง คน ร้อยละ สามสิบจุดหนึ่งหก น้อยที่สุดคือแบบถ้วย จำนวน ยี่สิบสาม คน ร้อยละ เจ็ดจุดห้าสี่ ก็พูดไปหมดแล้วไงจะเอาอะไรอีก
มึงบังคับให้กูต้องทำแบบนี้นะอีโภชนาการอ้วน
และหัวข้อสุดท้าย สรุปผลการวิจัยและข้อเสนอแนะ วัตถุประสงค์ มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาแนวโน้มการเลิกซื้อสินค้า และปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อในสหกรณ์โรงเรียนธัญรัตน์ ลักษณะกลุ่มตัวอย่าง จำนวนกลุ่มตัวอย่าง สามร้อย คน ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนมากเป็นเพศหญิง คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และเพศชายคิดเป็น สี่สิบแปดจุ สองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ระดับชั้นส่วนใหญ่เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ รายได้เฉลี่ยต่อวัน หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาแนวโน้มการเลือกซื้อสินค้า และปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อในสหกรณ์โรงเรียน โดยหวังว่าจะนำข้อมูลไปพัฒนากลยุทธ์การขาย และลดปัญหาขยะเหลือทิ้งจากอาหารที่ไม่ได้รับความนิยม พฤติกรรมการบริโภคอาหาร นักเรียนโรงเรียนธัญรัตน์ส่วนใหญ่เลือกซื้ออาหารจากโรงอาหารคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ และสหกรณ์คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ มักเข้าไปใช้บริการในช่วงพักกลางวันคิดเป็นร้อยละ สามสิบแปดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารเฉลี่ย สามสิบเอ็ดถึงห้าสิบ บาท คิดเป็น สี่สิบสามจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นักเรียนโรงเรียนธัญรัตน์มีแนวโน้มรับประทานอาหารกับเพื่อนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ และมักซื้อเครื่องดื่มควบคู่กับอาหาร คิดเป็น เจ็ดสิบแปดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นักเรียนเลือกซื้อตามความนิยมของผลิตภัณฑ์ใหม่ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อย่าดูคนที่ภายนอก กูไม่ใช่ชายแท้ค่ะ
กูเป็นกระเทย อีพวกโง่ โดนกูหลอกใช้งานให้หมด
แค่ได้ข้อมูลพวกนี้ไปช่วย หลังจากนี้สหกรณ์ของเราก็มีกำไรแล้ว